บ่มีขายในตลาดได้พี่น้องเพิ่นว่า
เออสั่นบ่
เออใครอยากได้ก็เฮ็ดเอาได้
<laughs>
เออเพราะว่าซอยทางบ่เตียงเพิ่นยังหลายซองเนาะที่ว่าสิเอาซองเดียวนั่นแหละแต่ว่า
อืม
อ่า เห็นทางบ่เตียงเพิ่นก็ผัวเมียนะ
อืมเอาสั่น
อืมๆเอา เนาะ เอามา
เท่าไรก็ได้บ่
ได้ก็ได้แล้วแต่ปัจจัยเนาะ
เอาแม่ซื้อซะด้วยหนึง
สาธุเด้อ
เลย
เออทานมื้อเช้าได้ข้าวมื้อแลงเด้อไม่ออกเอ้ย อืม
<laughs> ฉันรู้ไฟเป็นพานี่
อืม เอ
<laughs> โอ้ยสวยทำบุญน้ำกันพี่น้องเลยเนาะ
อ อืม เอาเนาะยกแต่เก้าเท่าใจหัวได้ครับพรบาดนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ เออสาธุเออมามา มานมมือข้างในวะ
เอา เนาะ อ่าสาธุเด้อเนาะเอาเอาบ่ทานไปแล้วให้ได้มากคือเก่าทานมื้อเช้าให้ได้เข้ามื้อแลงเด้อไม่ออกเด้อ
คิดว่า
เนาะ
<laughs> ไปแล้ว
เอา
โอ้โห <laughs> ป้าบเลย มันช่วงเป็นโควิดนะพะยังเนี่ยไม่ไหวอยากจับเลยเนาะ
<laughs> เอาไม่ออกมือเด้อมารับพรเด้อเอา
อ้าวโหจังได้หูนั่งน้ำไม่ตู้หู
เนาะเอาทานมื้อเช้าให้ได้เข้ามื้อแลงได้ไม่ออกมือเอ้ย
เอานบเอานบเอา
เนาะทานหน่อยได้หน่อยทานหลายได้หลายเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะทานไปสิบได้ไปเช้าเด้อไม่ออกเด้อเนาะขอให้ได้บุญได้กุศลเด้อเนาะ
เห็นอะไรกว่าใน
เลย
อืม
พวก
เอา อ่าบุญบุญนี่บ่ได้ขายในตลาดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยบาปแบ่งปันกันบ่ได้ใครอยากได้ก็เฮ็ดเอาเด้อว่าซั่นเด้อเนาะ
สาธ
สา ธุเอา
ุ
อ่าเจริญพรโอ้เนาะบุญใหญ่เด้เนาะเป็นอ่าธรณีผู้ใดเนาะถวายธรณีผู้ใด
ยังอยู่ไหน
ยังบ่ได้ถวายบ่
ยังไม่ได้สบายเลย
เอ้ายังบ่ซั่นนี่พี่น้องเอ้ย
เออประกาศในคลิปได้ได้พี่น้องตอนนี้ก็ยัง ตอนนั้นน่ะ อัน ซื้อเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
อืม
เงินกระจายครบเรียบร้อยแล้วยังอีกตอนหนึ่ง
อื
ตอนนี้ตอนหนึ่งเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นจ่ายไป
ม
เท่าไหร่สองแสนปลายยังเหลือสี่แสนปลายตอนนี้นะ
โอ้ยังสี่หนึ่งบ่อันนั้นน่ะ
แม่ยังสี่ยังสี่แสนปลายที่ค้างไว้
อ๋อ อืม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 
อ่าแล้วเอาสองตอนมันประกบกันหน้าลางวัดใหญ่เลยบัดนี้
อ๋อโธ่
อื
ถ้าได้ตัวนั้นจบแล้วก็แม่น
ม
เออ
ถวายบัดเดียว
อืม
โอ้เพิ่นสารอถวายตัวนั้นเนาะ
แม่ แม่
โอ้ยังอยู่ซั่นเนาะพี่น้องเนาะ
คือบอกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยยังเดี๋ยวพี่น้องจะว่าอ้าว ซื้อดินนั่นคือสมอยจะมีอยู่บ่แม่น
อืม
อืม
ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตามตามหลักมันก็ต้อง
เลย
เฮาซื้อสำเร็จสมบูรณ์นะบ่ได้คือเฮาซื้อซื้อดินให้คน
อืมอืมอืม
ซื้อแล้วก็แล้วแต่บัดนี้เฮาต้อง
อืม
ไปไปมอบไปถวายเนาะ
จัดถวายอีก แม่นถวายก็ใหญ่ระดับอัน
อืม
ผู้
อืม
แข่งผู้ออกมาหั่นแหละมันก็บ่ได้น้อยๆเด้
ต้อง ต้องมีพิธี
อ่ะยิ้มมาเลยเฮ้ย
หมูมันผ่าไปโดนอะไร
ยิ้มมาแล้ ว
ขายบ่นะ
ไข้บ่นะไปหาหมอบ่ดอก
ไอ้ข้ากับไข่คือกันจุบบ่บ่หาบ่หา
อืมโดนจุบบ่ โดนจุบบ่
โอ้ยจุบก้นนี่อ๋อหนูจกหูนี่
โดนแล้วโดนจะเข็ม โดนชองเข็มคือน้องเชอบ่นะน้องเชอเราเขียนระบายสีปื้มเจ้าถ่ายดอก สบายสีถ่ายอยู่
ยังบ่ตื่นนะ
อ้าแสดงว่านอนแต่ไปผมบ่ บ่อยู่ถ่านั่นอยู่ถ่าหมอจะนี่ตื่นอยู่ เมื่อกี้ เอ้ยบ่ได้ฮ้อนกินบ่ได้ฮ้อน
ดูมาอะไร
อืมลุงหมอให้อ่ะไม่ได้วิตามินการโนถ่าตัวตื่นอยู่ มาแล้วตัวนอนแล้วเงาซับสมอยอยู่
ไปนอนนี่จะไปแล้ว
อืมนอนโดนนี้ชนะ ไปข้ามไปพูดร้านผลไม้ ไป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  ไป เลิกจากเรียน แวะตลาดก่อนปลาลุงเลยเนาะพอดีว่าพอจันเพิ่นสิแวะไปดินน้ำบ่อเตียง เนาะ อ่าแวะไป เยี่ยมยามอาการแม่ตู้ ว่าเรากลับจากโรงพยาบาลเป็นยังไงเนาะ อืม หมักชมดังๆนั่นบ่มีเนาะ
ก็นางบ่มี
ทักทายสบายดีป้าลุงเด้อเนาะ
ไปก็โลเดียวก็ได้โล สองกรัม
อืม
พอละ
เก็บเลย
เจ็ดสิบกับสามสิบก็ได้แสนหนึ่ง
อืม โอนได้บ่มีเงิน ใช่แม่ค่ะ แม่ไปซื้อยัง เออ ชนิดนะสาลูกสิกินหมากยังเด้นะ เออระวังรถได้ลูกเด้อย่างไป แม่มาเลย ชลินสบายดี สบายดีมั้งเฮ็ดเลย เฮ็ดเจ้อืม แม่ดีนะเมื่อบีบ่เออบีเมื่อไร มีคนมารับแล้วล่ะ
เนี่ยถอดถอน
บ่พาทอดเดี๋ยวพอจันก็ขึ้นรถอ่ะออกรถอ่ะ
โอ้ย
ฮ้อนก็อดเอาสิเป็นหยัง
โอ้ยห่อน
เอานะแม่แม่ ไป ซื้อหยังอีกบ่ บ่ได้ซื้อนะเนาะวุ้นเส้นให้เออครีม อาตาได้หยัง เออบ่มีเคฟ ชื่อหมังไม่ฝากไม่ตู้บ่
คือผมไม่ผ่านตู้
เรากินได้อยู่บ่ซะ
ว่าแล้ว
กินบ่ได้กับคนมาเยี่ยมมายามให้ติ
ไม่เยี่ยมไม่ยามนะ
<laughs> ระวังถึงลูกเด้อค่ะ อย่าดอกของกินแล้วอ่ะ อันทางเพิ่นก็คือสิฮู้จักอยู่ดอกเนาะ เออไปเมื่อเลย
คือแม่
ซื้อซ้ำนี่บ่ บ่ได้มีหยังไงเนาะบ่ได้ซื้อของอยู่ของกินหยังไงเนาะ พอกันได้บอกขึ้นก่อน หันฝนสิมาแล้วเพราะโอ้ยเตรียมตัวเตรียมตัวดิใส่เสื้อกันยาวใส่อันนั้น
ท่านนะแม่
เอาฮ้อนก็เดี๋ยวพอจันออกรถมันก็เย็นเอง อดเอา <laughs> เอาใส่ใส่ใส่แม่ชิรูซิปให้มาใส่ขึ้นมา
บ่ต้องรู้ชิม
บ่รูดซิปมันสิปิวอ่ะขึ้นใส่ปะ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  แวะซื้อผักบัวผักหอม เมื่อแจวปลาป่นปลาหาพอจันมาแรงพี่น้องเนาะ เอ้ยไป
ลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมา
จับมา
จับกอดกอดหลัง
มา
กอดหลังผู้บ่าว อ่ะมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนเอ้ยบิว แต่ว่าเอ้ยบิวบัดบ่อยู่เย็นใจไว้มาพี่พี่พี่
เรียกไม่ได้เลย
มาถามเอ้ยบิวไปใช้มันพุ่นเด้อ เออเออเออ
อยู่โรงเรียน
เฮ้อสบายดี
สบายดี
อันนี้มาฮอดก่อนอันนี้
คือบอสบายดีล่ะ
สบายดีเด้อบ่เชลิน
สบายดี
เออใช้ขึ้นมาอะ มานั่งถ่าพอจันน่ะพอจันดินน้ำพอบิวอยู่ ไม่ตู้แล้วนอนพี่น้องเนาะบ่ได้กวนเรา
ชิมนะ
แล้วนอนอยู่ห้องอีกห้องหนึงพู
ตัวคู่บ่ชื่อ
โอ้แทงตากันได้ลูก
ตัวคู่บ่ชื่อเอาขอชื่อ
บ่ให้กันบ่ให้ไปนั่งน้ำกันไปไปนั่งน้ำกันไป ลูกขึ้นไปนั่งน้ำกันไป
อืม
อึ๊บอ่านั่งอยู่ตุบหน่อยแล้วถ่าพี่น้องเลยเนาะเอ้ยบิวไปใช้ดินบอกบอกปลาลุงอยู่
ไปอยู่ห้อง
อัน ปลาตือว่ากินนี่นะ บ่แม่รับไปรับไปไหน แม่ใบรับไปรับแล้วไปรับแล้วก็เลยไป หาหมอเลย บ่สำบายไปนั่งน้ำไปตาผู้ดกนั่งน้ำตาปลาดุงจะเห็น เฮ้ยนั่งนั่ง
จ้ะ
เออนั่งน้ำกันอืม
มันไปวะ วะ มันไปวะ
มาเด้อเออบิวแต่เออบิวบ่อยู่ปลาลุงเอ้ยเพิ่นบ่สำบายว่าซั่นแม่ใบเพิ่นออกไปรับกับแม่โอน
เอ้ยตัว ใส่แค่อันนี้นะ
และได้ยินสาวเงินว่าพาไปหาหมอเลยว่าซั่นเนาะส่วนนายต้าสาวคู่ให้กินยาก่อนออกมาเนาะ เชลินเป็นคิงหุ่มๆพี่น้องเอ้
นี่มันต้องมันต้อง
ย มันหักติดน้ำกันเนาะแบบว่าคนหนึ่งเป็นมันก็คนหนึ่งเศร้าคนหนึ่งดีมันก็ติดติดต่อไปกับอีกอย่างช่วงนี้หน้าฝนพี่น้องเอ้ย
เนาะ มันกันนะจ้า ตัวไม่แสบปากนะ
มันก็ เป็นหวัดเป็นไอเรื่อยแน่เนาะ
เออ
อืมจ่ายแล้วบ่เงินนะฮะ
เรียมันคม
คมบ่
บ่แม่มามันยิงคอ
เออโอเคโอเคถูกต้องแล้วปกินก็ยา
อ้อมบัวนี่นั่นเป็นไข่
เจนนี่ก็นอนพี่น้องเอ้ยว่าสิมาดีน้ำเจนนี่ก็โอ้ยเนาะ ถ้ารอรับเอื้อบิวกันเอื้อบิวไปหาหมอ ว่าสิมานะทันน้องเชอกับไอตาอยู่บ่ สักจุบ่ เชอรินโดนมาแล้วสิเอื้อบิวกับเรือแล้วเอื้อบิวคันได้ไปหาหมอแล้วนะ สักจุบแอกแงกแหละแต่เราสิบดวงช่วยซำดินดอกสักสองรอบสามหมอสักตุบ สักจุบเอ็กเอ็กเนี่ยเหมือนว่า สมอว่าโอ๊ยยาฉีดบ่เข้าต้องซักไหมจุบอีก เชลินก็ได้ได้เจ็บฟรีสองเทื่อเลย
ชักไข่สามเทื่อ
ส
สามเทื่อจะให้ชักไข่
อง สามเทื่อกับนิ้วเนาะ อืม
ตอนเขาชักก้นให้ไม่ได้ไม่ได้ก็เอ๊ะเอ๊ะ
เออเอาถ่ายเออบิวมาก่อนสิเนาะ กินโด เอาเพิ่นเข้ามาทางในบัดนี้เอาเอาปึ้มเออบิวมาอ่านเฮ้ยเบิ่งหามาเบิ่งนี่ นั่งลงนั่งลง คัดยังนี่มึงอ่านยังนี่ เบิ่งอ่ะปึ้มหัวปึ้มนะ คัดภาษาอังกฤษว่ะ มีหยังแน่ อืมอ่างัว
งัว
เอาอ่านมึงดูค่ะ
งัวควาย
ก็เพิ่นสิตม
อ่านมึงดูค่ะ
ไปว่า
เพิ่นถ่ายเออบิวมาโดนแน่ๆจักจุบแน่ๆสิได้ <laughs> บ่เรือหรอกว่ะ
เออก็ได้ไปได้แต่น้องจุกยังได้ซักจุก
อ่า จุบบ่เออ
น้องก็ไปหาหมอได้เดือน
น้อยๆนึงกะ
ยัง
น้องก็เป็นไข้
จะยอดประมาณอยู่ เออ
อันนี้วันอาทิตย์อันนี้วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคาร
วันจันทร์
อ่านดู
วันจันทร์มันยังวันอาทิตย์นี่วันอาทิตย์มันยัง
วันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์วันอังคาร
วันจันทร์มันจะไป
ใช้จะเปิดมันยังอ่ะเออบีเรื่องท่านได้เขียนได้ด้วย ยังท่านได้เขียน
อ่านดู
แต่เอ้ยรู้ว่าถือเสร็จเขาไปเขียนเช้า
ท่านได้เขียนนะท่านได้เขียน
ยังไปเขียน
เออ เอ้ยยูตอบถือเฉยเขาเขาว่าบางครั้งถือมัน
ไม่ยัง
หนึ่ง
ถือแหละ
สาม
แต่บิวว่าวันเทิดเด็ก
สาม ร้อยเจ็ด
บิวถือ
อืมเอ๊ะนะเออบีเขียนไหนนะ เราเขียน A B C D
อะไรปุ่ม
แล้วเราก็เขียนอันนี้ว่า
อืมเราเขียนแอปเปิลพร้อมระบายสีแอปเปิล
เขียนออกขอเลย
อืม
เป็นบ่
เป็นอยู่บ่ตู้ถามเป็นอยู่บ่
เหนียแม่กาเพื่อ
เจียได้
แม่งกระเบื้อ
เจียแล้วกาพึ่ง
อืม ตอนนี้เราถ้าได้เขียนตอนนี้เราหาเขียน A B
จีจับ มันจันสองค่ะสามารถพูดชื่อเมื่อให้
อืม
เขาเป็นชุก เจ็ดวันสอง
อ่านตัว
เอาของร้านมาในตู้เอ้ย
อ่านมาตุ
อ่านให้ตู้เบิ่งนี่
อ่านเป็นอยู่บ่
อ่านเบิ่งดู
ตัวที่เชื่อเชื่อ
ว่าอ่านเป็นบ่
อืม เนี่ยมันเป็นตัวสัตว์บ่ดีนี่นี่นี่มันยังนี่วันอังคารวันจันทร์เนี่ยลิ้นจักกี่ดอกกับอันตาจักกี่ดอกนี่
ค่ะ
จักแต่วันอาทิตย์กับเสาร์นี่นะบ่ได้ลงเรียนเลย มาให้แม่เบิ่งให้มา
ฮอดวันจันทร์ก็
มีได้มี
มื้อนี้วันจันทร์แล้วก็วันศุกร์อยู่เลย
อืมมีเราเอานั่นน่ะ
เอาคือฮอดวันศุกร์เอาบ่อยากกันเรียนมันวะ
อ่า สัตว์เนาะ
มันจะ
ฮอดวันศุกร์เราจะได้พักอ่ะ
เอามีดนะแม่ยายที่เอา
นี่เนี่ย เดือนหนึ่งนี่เนี่ยตะ
เอามีดนะแม่
เอ้ย
เอามีด
ของกระบีเราเขียนอยู่บ่นี่นะ
แต่ละมื้อก็ยาก
เออของกระบีเราเขียนอยู่ อ่ามาเตอร์เปิดให้ ไปเขียนของเราเลยเราให้เลยเรามาเราให้เลย
เขียนตามนี่มันได้บ่
เขียนตามเส้น
เขียนถาน้องบิวถาเอ้ยบิวมา
นี่นะบีนะบีเท่านั้นแล้วนะเขียนบีแล้วนะ
นี่เขียนบ้านนี่
บอกปเขียนอะไรของหนานั่นไว้ให้เอื้อยเขียนไว้น้องเขียนเริ่มน้องเริ่มเอื้อยสับสนเลยดิ <laughs> เอื้อยใหญ่กว่าอ้ายเลยอันน้องใหญ่กว่าอ้ายเลย
ใหญ่กว่าเบิดแน่ตาน่ะหมูใหญ่กว่าเบิดเลย
เขียนตัวนี้นะเอ้ยบิวยังบ่เขียนตัวบีนี่ยังบ่เบิดนี่นะ เขียนเป็นบ่ลูก
เอาไหนเบิ่งป้าให้เบิ่งไหน
เราเขียนเป็นกับละ
เขียน เขียนว่า
เอ๊ะตอนนั้นดินเขียนเป็นอยู่เอ๊ะตอนนี้นะ
ให้เขียน
เนี่ยยังเหลือสามตัวนะเอ้ยบิวยังไม่ได้เขียนเขียนไหม บ่เขียนตัวนี้นะบ่เขียนของเราเราไปเขียนชื่อมัน ไปเขียนชื่อตัวนั่นตัวนี้
เขียนมันนี่
ตัวดีตัวนี้ตัวนั้นซีดีตัวนี้ ได้เป็นอยู่วะ
เขาไปจับเขียน
เขาก็เลยพาตัวเขียนบอก
ชอนเขียนอยู่เลย แบบว่าชอนกับเด็กหน่อยนะบ่ได้แบบว่า ดุนๆคือบ้านเฮาเด้ แบบชอนเขียนเทื่อโตเทื่อโตนะ แต่ละมื้อก็ได้โตหนึ่งสองโต อยู่ที่ว่าเด็กน้อยสิจำได้จำได้เท่านั้นเด้
แต่ความจำให้ดี
เออ
เขียนผ่อนแยกแยกคืออยู่
อืมเอ้ยเรื่องพ่อน่ะบ่ต้องห่วงอ่ะนะแค่เดียว
จะไพ่หมอนี่ว่าอยู่ทางไหน
เออ
หมอไหน นี่นั่ง
มาระบายสีของน้อง คือกันบ่ดิ มีไผเออมีพ่อก็มียูริมีน้ำกันนี่แหละกลุ่มนี่แหละเออ
คนเรียนบ่
เออยังเฮียนหลายอยู่เด้เนาะหลายคนเด้
สบายดี
โดย
เขียว
เออเพิ่นว่าเพิ่นพ่อบ่เป็นในมื้อนั้นแหละเออเออเฮ็ดยังไงกับผมจ้ะน่ะเออจ้ะผมจะเป็นยังกิ๊บล่นกับพ่อนบ่เป็นพุ่นน่ะพ่อนบ่เป็นก็ยกมือตามหมู่เด้ว่ะ
ไปทันเหมือนพ่อ
บ่ออกบ่เอา อืมแม่นั่นแหละล่ะนะ
ได้
หมอนั่นใช่ ตักอยู่อ่าวหมอนี่มันยืนเล่
ให้เต้นน้ำแม่เพิ่น
เอาซอหั่นซอคือบีเออบิวหั่นเอาซอสีเขียนเอาซอเขียนซอดำ อืม เออนั่นแหละ เขียนตัวซีอะเนาะ
อ่า
สัตว์ไอเนาะโอ้ยกินยาแก้ไอเด้อ
บอกกินแล้วแต่ไอ
อืมยาแก้ไอไม่ชื่อมาแล้ว เขียนได้ไหม
ใช่ละ
A B C D E F G
เออเงินเติมคองเลย
A K
อ่าอ่านนท์บ่มาบ่แม่นเนาะเบานะ
R S T U
ดูแป้งนอนรถใหญ่
เออตู้แป้งรถใหญ่ไปแบบสบายได้ก็มีว่ะ
เห็นไหมอ่านรถใหญ่
A
เออบิวยังบ่มาอยู่พี่น้องเลยเนาะโอ้ยสงสัยโดนจุบเรื่องชื่อว่าได้นี่
J J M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  O P
นี่เออบิวมาแล้วดิน เออบิวมาแล้วพร้อมแล้วในเขียนของเรานะ <laughs> ระบายสีของเราถ่าเลยทางนี้ ติดหน้าผากมาพุ่นน่ะดิมนี่
ที่ไข่แล้ว
<laughs> คนอยู่เฮียนกะล่าไข่เซลเซลเนาะ
ยังบ่รอดอยู่อื่น
<laughs> เออคอยไปโตเพิ่นอยู่บนตลาดนัดอายทวนทวนเอ้าฮ้อนแท้ว่ะ เพิ่นบ่ได้เห็นได้นะน้องกับเอื้ออายมานะ อืมนายงนายองมาแล้วอ่ะยิ้มมาเลยเฮ้ย
หัวฉาแต่โดนอะไร
ยิ้มมาแล้ ว
ไข่บ่นะ
ไข้บ่นะไปหาหมอบ่ลูก
บ่ไอ้ต้ากับไข่คือกันจุบบ่บ่หาบ่หา
อืมโดนจุบบ่ โดนจุบบ่
จุบก้นนี่อ๋อลูกจกบูนี่
<laughs> โดนแล้วโดนจะเข็ม
บอกจุบชักยาด้วย
โดนสองเข็มคือน้องเชอบ่
ไหนดิ
อ๋อ
จุบเลยนี่เนาะ
มีเลือดบ่
บ่แล้วว่าผ่านผ่านั่นเพิ่นมา
อ่า
แดดมีสองข้าง
หยอก
โดยโดยเขียนด้วย
ไข่จะโยงเงียนบ่
อ่า
ไอ้ต้ากับพี่ไข่คือกัน
จุบเลย อ่าน
กินยาอะไร
ไข่มาชนไข่บ่นี่
นี่สวัสดียายา
อืม
เอ้าอู้
คุยมันยังหล่นลงมานะ
ตกบุเลย
นะน้องเชื่อเราเขียนระบายสีปื้มเจ้าถ่ายดอก
นี่นะ
เลือด
ระบายสีถ่ายอยู่
ยังบ่ตื่นแม่คือว่า
อ้าแสดงว่านอนแต่ไปผมบ่ บ่อยู่ถ่านั่นอยู่ถ่าหมอจะนี่ตื่นอยู่ เมื่อกี้
ดู ดูมาอะไรฮะ
เอ้ยบ่ได้ฮ้อน จริงบ่ได้ฮ้อน
ดูมาอะไรฮะ
เย็นไหม
อืมลุงหมอให้
ดินดิน
อ่ะไม่ได้วิตามินขอบใจใช่ดอก ขอบใจก็ไปอยู่นะไหม
ต่อต่อ
ต่อต่ออืม
ใจ แล้ว
เอออย่าเฮ็ดเฮ็ดแฮงน้องเจนี่ตื่นเฮ็ดแฮง
ยังไม่
คอแห้งนอนตื่นน่ะ
เออไม่ไหวบ่พาไปหาหมอนะ แต่ยังงงอยู่ว่าพอเตียงก็อยู่นี่พอตู้ก็อยู่นี่พายไปรับว่ะ
นอนสิ
เอามาขึ้นรอว่าอันแม่เพิ่นนั่นเด้ออ๋อพอแล้วคืออย่างนี้ไปกับไผ
ที่นี่มันก็แทง
อ่า
เจดีไหม
สิได้ดินไปเลยคุณพ่อหมู่
จะหมดเลย
คือว่าคิงบ่ได้ฮ้อนซ้ำไอ้ตาซ้ำใดคิงธรรมดาเย็นกว่าอีก
เหี้ยตอนนั้นนะ
เอ้าเบิ่งนี่น่ะ
อันนี้ชักยาเลย
เย็นเฉย
ชักยาแล้วยัง
นี่เรื่องกัน
เย็นกว่าหมอเชอกับไอ้ตาอีก
ไข่เอาไว้เอาไว้
อ่ะเอาอีกแล้ว ก็ดีเรื่องนี้นึงแท้
โอ้ตื่นแล้วทางไหน เออคิงฮ้อนเลยนั่นก็ได้ จอมยุทธน้อยเพิ่นก็ได้
บอก
โอ้ยยังให้กดกันตัวดิ
ว่าได้ไหมหัวนี่
เจนเอ้ยโอ้ยหายแล้วหายแล้วหายแล้ว น้องเชอเขียนถ่ายอยู่หั่นน่ะ
เก่งแท้นี่มาเลยเว้นได้เลย
โอ้ย
มาเถอะบ่ มาเถอะละ
มันเปิดอยู่
เพิ่งเติบเลยเนาะอืม คิดว่าสิเมื่อพุ่นแหล้วว่าถ่ายก็บิวรุ่นเออบิวจุบได้ป่ะ
กองนมจ้ากองนม
จุบ
บอกหายากเลยพอชักยาแล้ว ชอบเลยสิ เฮ็ดเลยเลย
ใครอยู่หมอเชื่อมื้อนั้นซักพิษว่าหมอซักพิษโดนสองก้นเลยสองข้างเลย
เออเออเออ
โอ้
พอแล้วว่าว่าเฮาให้น้อยเดียวสิ
อืม
เอาให้ซ้ำนี่
ได้ลูกโอ้เห็นหมู่ลายให้แล้วบัดนี้ ตึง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  บ่แม่อ้วนบ่ได้พาล่มบ่ <laughs> เก่งใช่ไหมอ้วนเนี่ยฮะ
เป็นได้ไหนเฮ้ย
เดี๋ยวสิพาห้องแล้วเนาะ
อ่ะ จีนเอ้ยให้ไง
ก็ต้องสะดวก
โดยเอ๊ะ การโนถ่าตัวตื่นอยู่ มาแล้วตัวนอนเงาซับสมอยอยู่
ไปนอนนี่จะไปเลย
อืมนอนโดนนี้ชนะ
ให้อัน
ตู้ตื่นมาช่องตู้กันเด้อ
ตื่นนะบ่ มากินนี่แล้วนอนว่าแมงเชอเปิดพิษตั้งนะนึกว่าเรานั่งเรานั่งทางพี่แต่แม่นเราเปลี่ยนบอนนั่งแหละพี่น้องเนาะตามไปตู้ก็นอนอยู่พุ่น อืม ไปไปดีน้ำเจนนี่ก่อนสายปลาลุงเลยเนาะ ไปดินช่องเช้าเพิ่น มาพี่ลูกมาดินน้ำเอ้ยไป ยังบ่ช่วงนะนี่
ที่เขียน
อันนี้ก็สิรุดเลยนี่
นี่นี่ นี่ เขียนกับนี่เขียนกับ เขียว
นั่งอยู่ก็เอาซองบุญมาแจกกันบาด <laughs> นั่งอยู่ชื่อก็ได้ทำบุญหน่อยเนาะ
ทางเอ่อ พระอาจารย์อยู่วัดป่ามหาวันเพิ่น มาแผ่บุญน้ำ
เออ
เพิ่นมา
โดย
สันเข่าอยู่เฮือนมื้อเช้านี่
โดย
บุญนั้นว่าอิหยัง
ซื้อที่บ่
บุญใส่บาตรบ่ บุญกฐินทอดกฐิน
อื
เนาะบุญเราบุญทอดกฐิน
ม อืมเอาว่าเจ้าได้เลย
ยังหลายนั่นอยู่พี่น้องเอ้ยยังหลายซองอยู่
อืม
ประมาณสี่สิบซองพุ่นแหละน้ำเบาบุญ
เจ้าก็ข่อยคนละซองบ่
อัน น้ำเบาเตียงเพิ่นก็เลยเอาคนละซองเลย
โอ้เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญแยกบ่ผัวเมียนี่ บุญไผบุญมันบ่
บ่มีขายในตลาดได้พี่น้องเพิ่นว่า
เอ อสั่นบ่
เออไปอยากได้ก็เฮ็ดเอาได้
<laughs>
เออเพราะว่าซอยทางบ่เตียงเพิ่นยังหลายซอง ที่ว่าสิเอาซองเดียวนะแต่ว่า อ่า เห็นทางบ่เตียงเพิ่นก็ผัวเมียนะ
อืมเอาสั่น
เอา เนาะ เอามา
เท่าไรก็ได้บ่
ได้ก็ได้แล้วแต่ปัจจัยเนาะ
เอามาซื้อซะด้วยหนึง
สาธุเด้อ
โอ้ย
ทานมื้อเช้าได้ข้าวมื้อแลงเด้อไม่ออกเอ้ย อืม
ฉันนึกไปเป็นพานี่
เออ
โอ้ยสวยทำบุญน้ำกันพี่น้องเลยเนาะ
เอาเก้าเข้าใจหัวได้ครับพร
เออสาธุเออมามามาหนมมือข้างในวะ
เนาะ อ่าสาธุเด้อเนาะเอาเอาบ่ท่านไปแล้วให้ได้มากคือเก่าท่านมือเศร้าให้ได้เข่ามือแรงเด้อไม่ออกเด้อ
คิดว่า
เนาะ
เอาก้อนให้ป้าจะได้เขียนชื่อป้าจะได้
เอาป้านำบ่เออเบิ่งมามาซั่นเบิ่งเด้อ
อวยพรเอาเองด้วยนะอยากได้หยังอะสาธุเด้อเนาะยังลืมบ่ซากิน
เออเอาบุญเอากุศล
อืม
ได้
อืมพอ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 
เออ
ประมาณนั้น อ๋อใส่น้ำลาย
เต็มลายได้
ซื้อกาว
เออเนาะเออบ่ได้มีกงกาวปั๊บเลย
ปั๊บคลิปเลย เอา อ่าถูกเตียงเด้อ
<laughs>
ได้บุญนำกันขอบมุกขอบใจว่าเตียงหลายๆที่เอาบุญมาฝากพี่น้องคำมูเว่เข้ามาก็บ่ได้บุญในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มาหาก่อนบ่ได้บุญนะ
เนาะโอ้ยอันนี้แม่น้อง อัน แม่มือบ่
มีหยังแล้วป้าเจ้าหั่นแหละ
อ่า
แม่อันเมเตอร์เนาะแม่น้องคอปเตอร์
แม่น้องเตอร์
เมมือเนาะเอาเมมือใช่เนาะ
แล้วแต่เจ้าก็ยังอยู่บ่อยู่ป้าเจ้า
อวยพรหน่อยไหม
ดีก็ถึงป้าเจ้าด่าก็แล้วแต่
<laughs> อวยพรเลยไหม
อืม มือ อืม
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 โคกใหญ่บ่เอาบ่โคกใหญ่
ในมือ เออ
พอแล้วเท้า
อยากบ้านโพดเนาะ
เออทำแล้วแล้ว โอ้โห <laughs> ป้าบเลย มันช่วงเป็นโควิดนะไปแห้งเนี่ยไม่ไหวอยากจับเลยเนาะ
<laughs> เอาไม่ออกมือเด้อมาหับพรเด้อเอา
อ้าวหูจังได้หูนั่งน้ำมาจู่หู
เนาะเอาทานมื้อเช้าให้ได้เข้ามื้อแลงได้ไม่ออกมือเอ้ย
เอานบเอานบเอา
เนาะท่านหน่อยได้หน่อยท่านหลายได้หลายเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะท่านใบสิบได้ใบเศร้าเด้อไม่ออกเด้อ
<laughs>
เนาะขอให้ได้บุญได้กุศลเด้อเนาะ
เห็นอะไรกว่าใน
เลย
อืม
พวก
เอา อ่าบุญบุญนี่บ่ได้ขายในตลาดเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยบาปที่แบ่งปันกันบ่ได้ไผอยากได้ก็เฮ็ดเอาเด้อว่าซั่นเด้อเนาะ
ส
เออ
สา
าธ
ธุเอา
ุ
อ่าเจริญพร้
โอ เนาะ
เอาไปพี่น้องเอ้ย
ได้เนาะเจ้าเนาะเออ
อืมเนาะ เป็นศิริวัฒน์ซะไป
เป็นแต่น้องเชื่อเช่นอันขอดขนม
<laughs> เออได้ลงใส่บาตรค่ำค่ำเข่าอยู่แล้วเนาะได้ค่ำเข่าเพลเข่าสันเข่าเศร้าอยู่แล้วอะไร
โอ้ยอนาคตเด้อนาคตเด้เนาะ เออ ตอนนี้ยังนั่นอยู่ยังบ่ทันอยากลาเมียเข้าบวชปานใดยังคิดฮอดคิดถึงอยู่
บวชใช้ศิริวัฒน์พระสิบวช
เออ
เออเนาะ
เออ
เป็นศิริวัฒน์
กูมือนี่ไปชิ
อืม
เดี๋ยวอยู่ในศีลธรรม
ยังอยู่กับเมียคือเก่าแล้ว เออบ่เห็นว่าศิริวัฒน์เพิ่นเอาห่อขนมมาต้อนลูกต้อนหลาน
<laughs> อืม
อืมเอาเอาพี่น้องเอ้ย
คือเก่า
อืมอืม
เนาะ และ
จนค่ำจนมืด
มีโอกาสเดี๋ยวสิได้ไปอันทอดกฐินน้ำเพิ่นเนาะ
อืมโดยโดยโดยวัน
มื้อไหนบัดนี้นะ
วันที่สิบ
ที่สิบ
ที่สิบเดือนหน้านี้
ที่สิบเดือนหน้านี่ได้นี่ที่สิบเดือน
เออ
คือว่าเป็นคนไทยบ่กฐิน
อืมกฐินมาจากฝั่งไทย
อืม
อืม
คือสิหลายเติบซองเพิ่นเนาะ
แต่ว่าเฮาก็ในนามเจ้าภาพเพิ่นว่าทีมงานเฮาก็เป็นจะมาบุกเบิกนะวัด
อืม
โดยโดย
เพิ่นก็เออ
ซอยกันเนาะ
เชิญไปนั่นแหละ
อืม
เพิ่นอยากให้ไปหั้น
เปิดกว้างได้ก็
อืม
ก็บ่ได้ว่าย่องซุมเฮาเนาะก็พอดีแหละ
เออก็ย่องอยู่
<laughs>
ก็
ย่องนิดนึง
หลายผู้หลายคนได้เพิ่นฮู้จักบัดนี้ได้ก็
แม่นแม่นแม่น
ย้อนนี่แหละเนาะทางซุมเฮานี่แหละแวะเวียนเข้ามา
แต่เพิ่นก็เว้าตลอดนะพระอาจารย์เด้อทาง
อืม
อืม
พระอาจารย์เพิ่นก็เว้าตลอด ทางไวยาวัจกรผู้นั่นวัดเพิ่นก็เว้าตลอด
ล่าสุดนี่ก็โอ้เนาะบุญใหญ่เด้เนาะเป็นเอ่อธรณีผู้ใดเนาะถวายธรณีผู้ใด
ยังอยู่ไหน
ยังบ่ได้ถวายบ่
ยังบ่สบายเลย
เอ้ายังบ่ซั่นนี่พี่น้องเอ้ย
เออประกาศในคลิปได้ได้พี่น้องตอนนี้ก็ยัง ตอนนั้นน่ะ อัน ซื้อเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
อืม
เงินกระจายครบเรียบร้อยแล้วยังอีกตอนนึง
อื
ตอนนี้ตอนนึงเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นจ่ายไป
ม
เท่าไหร่สองแสนปลายยังเหลือสี่แสนปลายตอนนี้นะ
โอ้ยังสี่หนึ่งบ่อันนั้นน่ะ
แม่นยังสี่ยังสี่แสนปลายที่ค้างไว้
อ๋อ อืมอืมอืม
อ่าแล้วเอาสองตอนมันประกบกันหน้าลางวัดใหญ่เลยบัดนี้
อ๋อโธ่
อืม
ถ้าได้ตัวนั้นจบแล้วก็แม่นถวายบัดเดียว
เออ
อืม
โอ้เพิ่นสารอถวายตัวนั้นเนาะ
แม่น แม่น
โอ้ยังอยู่
อืมอืม
คือบอกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยยังแต่พี่น้องที่ว่าอ้าว
ซั่นเนาะพี่น้องเนาะ
ซื้อดินนั่นคือสมอยจะมีอยู่บ่แม่น
อืม
อืม
ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตามตามหลักมันก็ต้อง
โดย
เฮาซื้อสำเร็จสมบูรณ์นะบ่ได้คือเฮาซื้อดินให้คน
อืมอืมอืม
ซื้อแล้วก็แล้วแต่บัดนี้เฮาต้อง
อืม
ไปไปมอบไปถวายเนาะ
จัดถวายอีก แม่นถวายก็ใหญ่ระดับอัน
อืม
ผู้
อืม
แข่งผู้ออกมาหั้นแหละมันก็บ่ได้น้อยๆเด้
ต้อง ต้องมีพิธีการมอบคักแน่เนาะโอ้
แม่นแม่น
โดย
แต่พี่น้องเอาทางเจ้าภาพทางบ่จันกาหลักๆแหละก็เป็นทางแม่วันสุธิเพชรเนาะเพิ่นอยู่ทางผู้ใดปารีสฝรั่งเศสผู้ใดพี่น้องไงแล้วก็มีทางพ่อ
โดย ขอบใจ
อ่ากับแม่เพิ่นอีกอยู่เนาะอ่าโอ้ยลืมเอิ้นชื่อเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเมื่อเบิ่งชื่อเพิ่นใหม่อีกตืมก่อน
<laughs> ลืมแล้ว
<laughs> เออพ่อ
<laughs>
อันนั้นพี่น้องเอ้ยชื่อแล้วเนาะพ่อพ่อลุงตุ้ยเนาะพ่อลุงตุ้ยกับแม่
โดย
อ๋อ
ป้าร้อนเด้อเนาะเออเพิ่นอยู่ทาง
สาธุ
ทางต่างประเทศคือกันอันนั้นก็ได้เอ่อเพิ่นร่วมมาสมทบเป็นสองยอดเนาะ
โดย อืม
เออพุ่นแหละบัดมื้อไปถวายเดี๋ยวว่าจันทร์สิเอิ้นชื่อเพิ่นใหม่อีกเนาะอืมเอาเอาพี่น้องเอ้ย
อืม ไปเฮาเมื่อบ่
ทำบุญกุศลนำกันเนาะ
ได้บุญได้
เลย ไปสะเฮาขอโตวลาก่อนบาดนี้
โดยโดยขอบมุกขอบใจ
เลย
เมื่อปะได้ได้โด
เด้อมาเยี่ยมมายามแม่ตู้
ย
พี่น้องเนาะ
โดยขอบใจขอบใจ
แข็งแห้งไวๆเนาะ
เอ่ออยู่ดีมีแห้งและแข็งแห้งขึ้นหลายอยู่ในตู้เพิ่นกันเนาะ
อืม
โดย
ยิ้มอยู่พี่น้องเอ้ย
โดยเชยไปเด้อ
ไปลูกไปลูกสาว
ไปปะ
ไป
ไปจ้าพี่น้องเอ้ยเมื่อได้บัดนี้เนาะอืม
เนาะ เมื่อยามปูยามปลาก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวลงไปดินน้ำเมตุ้ยเพิ่นได้
แม่นบ่ยาม
โดย
ฮะ
<laughs>
ยามมีแต่ครูเลาหั้นแหละ
เนาะ ยังว่า
เออ
นะ
คือน่ะคือน่ะยามยี่คู่แล้วนะ
ใหญ่ขึ้นมาเบิดแล้วป่านนี้นะ
จังว่าเพิ่นมุกแล้วไปจักเอาไปไหว้เข้านะ
มุกเออบ่แม่นยามคนแล้ว
นี่
<laughs>
ยามยามนี่น่ะ
ยามยามจน
ยามน้ำอันนั้นนะวะ
บ่ายเด้ยาม
อย่า
มันแล้วแล้วนะ
มันกระตก
เชื่อเกิดเพิ่น
ยามมันกระตกเข้าเพิ่นเนาะ
ไปไปจ้ะเมื่อแล้วเด้
ไปไปพี่น้อง
อลาแล้วลาแล้วโด
เออขอบใจขอบใจ
ยไปไปไป
ได้ทั้ง บุญได้ทั้งนั้นได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อืม อ้ายบาทนี่โอ้ยประจันพาสิ่ง งายหลังเลยนี่ จนค่ำตะเวนจะตกดินป้าลุงเอ้ยเนาะ ฮึบฮึบ ฮึบเมื่อแล้วบาทนี้เอาไปพอนคลิปหน้าจ้ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้แวะเยี่ยมไปตู้เพิ่นอาการดีขึ้นแล้วเนาะ โดย เอากะพวมแม่งเชื่อมาแรกๆแล้วนอนพี่น้องเนาะ ผมเฮาใกล้สิเมื่อแล้วตื่นนี่เข้าไปนั่งดินแล้วหน่อยนึง อึ๊บอึ๊บอึ๊บค่อยๆได้อพ่อ ไปสาลำลาเลยเด้อป้าลุง ไปดีมาสุขุสุขคนเด้อเนาะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเนี่ยประจันสภาพตูน้ำ ครับครับ ครับ